เดินหน้าตรวจสอบนะ
ค่ะ
ส่วนคุณแรมโบ้อีสานเสกสกลอัตถาวงศ์ล่าสุดเลยครับ กรณีที่ฝ่ายค้านไปยื่นหนังสือต่อป.ป.ช. ให้เอาผิดนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณเสกสกลบอกว่า เป็นสิ่งที่ทำได้
ค่ะ
แต่ตนเองมองว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมที่จะนำเรื่องการเมืองมาเล่นในขณะนี้
อืม
อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะคุณเสกสกลไปยื่นเมื่อวานนี้คุณเสกสกลนี่บอกว่าที่ฝ่ายค้านจะยื่นเนี่ย ทำได้
ค่ะ
แต่ ไม่เหมาะสมที่จะเอาเรื่องการเมืองเนี่ยมาเล่นในขณะนี้ เป็นช่วงที่ประเทศอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์โควิด
อืม
ต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่เข้าใจว่าเหตุใดฝ่ายค้านถึงอยากจะเล่นการเมืองในขณะนี้ โดยไม่คำนึงถึงประเทศชาติและความเดือดร้อนของประชาชนเลย อย่าใช้ทางลัดอย่าเล่นการเมืองแบบเก่าถ้าหากต้องการเข้ามาบริหารประเทศ ควรยอมรับความจริงว่าเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่ฝ่ายแค้น นะอย่ากระหายอำนาจรัฐจนลืมตัวลืมนึกถึงประชาชนลืมนึกถึงประโยชน์ของบ้านเมืองในสถานการณ์ปัจจุบันขณะนี้
อืมค่ะ
ถ้าหวังล้มรัฐบาลอยากกลับมามีอำนาจนะอย่าทำแบบไม่ลืมหูลืมตาจนไม่รับรู้ว่าขณะนี้วิกฤตความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างไร ถ้าเกิดคิดไม่ได้ก็ขอให้เป็นฝ่ายค้านตลอดชีพเหมาะสมที่สุด แรมโบ้อีสานกล่าวไว้
ค่ะอา
นี่สดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่จะโดนต่อก็คือคุณธรรมนัส ทางก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้เปิดเผยว่า